ผมเชื่อว่าทุกคนรู้จัก Steve Jobs รู้จักความสามารถ ความสำเร็จ และผลงานที่เขาได้ฝากไว้ให้กับโลกใบนี้ เขาถือได้ว่าเป็นหนึ่งคน ที่มีเรื่องราวชีวิต และข้อคิดต่างๆที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย แต่วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงมุมเล็กๆมุมหนึ่งในชีวิตเขา ที่มีส่วนทำให้เขาประสบความสำเร็จในหัวข้อเรื่องสมาธิ สติ สตีฟ ในปีคริสตศักราช 1974 Steve Jobs ในวัย 19 ปี ได้เริ่มเดินทางสู่ประเทศอินเดีย โดยเป้าหมายหลักของเขาคือเพื่อที่จะไปพบกับท่านนีมคาโรลีบาบา หรือมหาราจี ท่านผู้นี้เป็นกูรูของศาสนาฮินดู และเป็นที่รู้จักกันในฐานะผู้นำด้านจิตวิญญาณ ที่มีชื่อเสียงในยุคคริสตศักราช 1960 ถึง 1970 โดยแลรี่บินเรียน และโรเบิร์ตฟริดแลนด์ รวมถึงเพื่อนๆรอบตัวหลายคนของ Steve Jobs ต่างก็ได้รับแรงบันดาลใจและมุมมองชีวิตที่ดีขึ้น มาจากท่านนีมแคโรลีบาบา แต่ทุกอย่าง กลับไม่เป็นไปอย่างที่คิด เมื่อเขาได้มาถึงอินเดีย ปรากฏว่าท่านนีมคาโรลีบาบาได้เสียชีวิตไปแล้ว ถึงแม้เป้าหมายที่ทำให้เขาออกเดินทางมาจะจบลงอย่างไม่คาดคิด แต่เป้าหมายในการค้นหาตัวเองของเขา ยังไม่จบอยู่แค่นั้น Steve Jobs เลือกที่จะเดินทางและใช้ชีวิตอยู่ในประเทศอินเดียต่อ ทั้งไปร่วมงานศาสนพิธี ที่มีผู้แสวงบุญร่วม10 ล้านคน แต่งตัวด้วยเสื้อคลุม เข้าพิธีโกนหัวโดยกูรู รวมถึงลองกินอาหารแปลกๆ เขาใช้เวลาอยู่ที่นั่น7 เดือน เพื่อแสวงหาหนทางการตรัสรู้ทางจิตวิญญาณ และเพื่อซึมซับหลักปรัชญาคำสอนของโลกตะวันออก รวมถึงแนวคิดและหลักปฏิบัติของศาสนาฮินดู และศาสนาพุทธนิกายเซน หลังจากนั้นเขาจึงได้ออกเดินทางกลับมาที่สหรัฐอเมริกา และต่อมาได้ก่อตั้งบริษัท Apple ขึ้นในปี 1976 ตลอดระยะเวลาหลายปี Steve Jobs ได้พบกับนักบวช ครูสอนสมาธิ ผู้นำทางด้านจิตใจ และหลายต่อหลายคน และหนึ่งในนั้นที่เราจะกล่าวถึงก็คือ ท่านโคบุนชิโนะโอโตกาวะ ท่านโคบุนชิโนะโอโตกาวะ นักบวชศาสนาพุทธนิกายเซน ที่เดินทางมาเผยแพร่คำสอนในอเมริกาตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1967 โดยได้รับเชิญชวนมาจากท่านชุนริวซูซูกิ ผู้เขียนหนังสือ Zen Mind Beginner's Mind ที่โด่งดัง และท่านผู้นี้ยังเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นหนึ่งในผู้เผยแพร่นิกายเซนที่มีชื่อเสียงที่สุดในอเมริกาในยุคนั้น โดยท่านได้เชิญท่านโคบุนชิโนโอโตกาวะมาที่อเมริกาเพื่อมาสอนที่ศูนย์ศึกษานิกายเซนชื่อดังหลายที่ ทั้งในลอสแอนเจลิสและซานฟรานซิสโก จนเวลาผ่านไป ท่านโคบุนชิโนโอโตกาวะเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆ ประกอบกับช่วงนั้น Steve Jobs ก็ยังคงศึกษาและสนใจในหลักพุทธนิกายเซน จึงทำให้พวกเขานัดเจอกันอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง เพื่อศึกษาพุทธนิกายเซน ปฏิบัติสมาธิเพื่อยกระดับจิตใจติดต่อกันเป็นระยะเวลาหลายปีที่ออฟฟิศของ Steve Jobs Steve Jobs ได้นำสิ่งเหล่านี้มาปรับใช้ในการทำธุรกิจของเขา โดยเห็นได้จากความเรียบง่าย ความเรียบง่ายคือแก่นหลักของนิกายเซน สิ่งนี้เราจะเห็นได้จากการออกแบบผลิตภัณฑ์แทบทุกชิ้นของ Apple รวมถึง User Interface ในโปรแกรมและแอปต่างๆ ว่าได้มีการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก แล้วเหลือไว้แค่สิ่งที่สำคัญจริงๆเท่านั้น การใส่ใจในรายละเอียด หลักพุทธสอนให้คนมีสติและอยู่กับปัจจุบัน Steve Jobs นำมาปรับใช้โดยการทำสินค้าปัจจุบันให้ดีที่สุด โดยคุณจะเห็นได้จากผลงานทุกชิ้นของ Apple ในช่วงที่ Steve Jobs อยู่ ในวันที่เปิดตัวก็จะเป็นสินค้าที่ดีที่สุดในตลาดเสมอ คุณจะเห็นได้ว่าชิ้นงานทุกชิ้นใส่ใจรายละเอียดมาก ทั้งการออกแบบภายนอก ฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ ยันกล่องใส่สินค้า ความอดทน หรือหลักขันติในพุทธศาสนา เราจะเห็นได้ว่า Steve Jobs ยึดหลักข้อนี้มาโดยตลอด ทั้งในวันที่บริษัทลำบาก ในวันที่เขาโดนไล่ออก ในวันที่ต้องกลับมาเพื่อพลิกสถานการณ์บริษัทให้ได้ เขาอดทนต่อทุกสิ่งที่เจอ และฟันฝ่าทุกอย่างมาได้อย่างมีสติเสมอ ตลอดเวลาที่ท่านทั้งสองได้รู้จักกัน ท่านโคบุนชิโนะโอโตกาวะ และ Steve Jobs ไม่ได้เป็นเพียงแค่อาจารย์และลูกศิษย์ แต่ยังเป็นเหมือนเพื่อนที่ให้คำปรึกษาในทุกๆด้าน และยังเป็นประธานในงานแต่งงานของเขากับภรรยาอีกด้วย นี่คือเรื่องราวส่วนหนึ่งของ Steve Jobs ที่ได้นำหลักพุทธนิกายเซนมาปรับใช้ในชีวิตและการทำงาน ได้ฝึกสมาธิจนเกิดสัมมาสติ จนเป็น Steve Jobs อย่างที่พวกเรารู้จักกัน